วันนี้เราจะคุยกันเรื่องยังอยู่ในบทที่ 7 ทศนิยมนะครับ ในเรื่องของบวกการบวกและลบทศนิยมไม่เกิน3ตำแหน่ง นะครับ การบวกและการลบทศนิยมไม่เกิน3ตำแหน่ง นะ จุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถบวกทศนิยมไม่เกิน3ตำแหน่งเพราะเราเรียนแค่3ตำแหน่งใช่ไหม วิธีการเหมือนกับการบวกเลขธรรมดา นะครับไว้เราบวกเลขธรรมดาก็บวกไปปกติ นะทีนี้เรามาดูครับ พิจารณาการหาผลบวกของ 1.1 บวก 1.7 1.1 ก็เท่ากับ 1 บวกกับ 0.1 ใช่ไหมครับถ้าเราเขียนในรูปกระจาย พอเขียนในรูปกระจายแล้วเราก็ทำเป็นรูปภาพ 1 กับอีก 0.1 0.1 เราแบ่งเป็น 10 ส่วนใช่ไหมครับเพราะทศนิยม 1 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเราต้องจำให้แม่นครับ 1 ตำแหน่ง ส่วน 10 ก็ต้องแบ่งเป็น 10 ส่วน นะครับต่อไป 2.7 ก็เท่ากับ 2 บวกกับ 0.7 เพราะนั้นรูปเต็มมีกี่รูปจ้าลูก 2 รูปเก่งมากครับ อีก 1 รูปแบ่งเป็นกี่ส่วนครับ แบ่งเป็นกี่ส่วน
7
10ค่ะ
ถามว่าแบ่งเป็นกี่ส่วนครับอีกหนึ่งรูปอ่ะ ทำไมแบ่งเป็น7ส่วนอ่ะ
10ส่วนค่ะ
แบ่งเป็น10ส่วน
เมื่อกี้ส่วน
ส่วนระบายสี 7 ส่วน
รู้ได้ไงว่าเราต้องแบ่งเป็น10ส่วนครับ
เพราะว่าทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง
เพราะทศนิยม1ตำแหน่ง ใช่ไหม1ตำแหน่งมันส่วน10เพราะฉะนั้นอีกหนึ่งรูปแบ่งเป็น10ส่วนระบายสีกี่ส่วนครับ7ส่วน
ส่วนค่ะ
เพราะฉะนั้นคำถามฟังให้ดีครับ ทั้งหมดแบ่งเป็นกี่ส่วน10ส่วนระบายสี7ส่วนก็ได้
7ส่วน
0.7 เพราะฉะนั้นเมื่อนำมารวมกัน อันนี้ได้กี่รูปเต็มกี่รูปครับ1
หนึ่ง
2 3เอามารวมกันก็ได้เต็มรูป3รูปใช่ไหมและอันนี้เอามารวมกัน1กับ8รวมกันเป็น1กับ7รวมกันเป็น8
แปดค่ะ
อันนี้3ใช่ไหมแล้วก็ได้8ก็ได้ 0.8 เมื่อนำ3กับ 0.8 มาบวกกันได้
0.8
3.8 เยี่ยมครับ
ค่ะ
นะครับ จากรูปจะได้ 1.1 บวกเท่ากับ 3.8 หรือ 0.8 หรือ0ก็ว่าไปบวกกันแค่นี้ครับ ทีนี้มาดู ตัวอย่าง ไม่ต้องเปิดยังไม่มีเพราะมันเป็นตัวอย่างจ้ะ เวลาเราตั้งครับเราก็ตั้งเหมือนกับบวกเลขปกติอันนี้เราเคยทำแล้วใช่ไหม เคยใช่ไหมเราก็ตั้งตามอันนี้เลยครับ ก็จะได้ 84.32 บวกกับ 13.51 ก็บวกตามหลักเลยครับ2บวก1ได้
อะไรเนี่ยค่ะ
3 3บวก5ได้8
แปดค่ะ
บวก 3ได้7 8 บวก1ได้9ก็ได้
เจ็ด
97.83 ก็บวกเลขปกติธรรมดาเพียงแต่มันมีจุดทศนิยมเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมจ๊ะไม่ยากเพราะฉะนั้นเวลาตอบ 97.83 ตอนนี้ก็เหมือนกันครับก็ตั้งเลขเลย ซึ่ง เราจะสังเกตเห็นว่า ทศนิยมมันจำนวนหลักมันไม่เท่ากันใช่ไหมครับ ทำยังไงมันถึงจะเท่ากันครับ ทำยังไง
หนึ่ง
มันถึงจะเท่ากัน
เติมศูนย์ค่ะ
เติมศูนย์ลงไปข้างหลังใช่ไหมแค่นี้มันก็หลักก็เท่ากันแล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะนั้นเราก็จะได้ 74.61 เนี่ยเท่ากับ 74.610 ใช่ไหมแค่เติมศูนย์เข้าไปเฉยๆครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะ มันมีอยู่2ตำแหน่งใช่ไหมอันเนี้ยเพราะนั้นเราก็เติมศูนย์ให้มัน3ตำแหน่งเพื่อมันจะเท่ากัน จะได้บวกกันได้ เพราะนั้นเราก็จะได้ 74.610 บวกกับ 2.259 0บวก9ได้ 9 1
เก้าค่ะ
5ได้ 6 6 บวก2ได้
หก
8 4บวก2 ได้
แปด
7มีตัวบวกไหม
หก
ไม่มีช้างลง
อืม
ไม่มีค่ะ
เราจะได้ 76.869 อันนี้คือการบวกทศนิยมแบบไม่มีตัวทด ไม่มีตัวทดนะ ก็บวกธรรมดา อ่ะทีนี้หนังสือเรียนหน้า 81 ครับ
อืม
ดูทำข้อหนึ่งก่อน ข้อหนึ่งใหญ่ก่อน ตั้งให้ตรงนะครับตั้งให้ตรงนะ เพราะฉะนั้นหนูดู ข้อหนึ่ง ทศนิยมมันเท่ากันไหมลูก จำนวนหลักมันเท่ากันไหม ไม่เท่าอันไหนที่ไม่เท่าเราต้องทำยังไงลูก
ไม่เท่าค่ะเอาค่ะ
เติมศูนย์
เติม ศูนย์
เติมศูนย์ เติมศูนย์
แล้วข้อสองนะครับ10อ่ะ มันมีทศนิยมไหม ไม่มีแล้วก็ใส่จุดแล้วก็เติมศูนย์ให้มันไปกี่ตัว สองเหรอเนี่ย
สามตัวค่ะ
สามนั่นเอง
หนึ่ง ตัวค่ะ
ง่ายไหม ลงมือทำครับ ทำข้อหนึ่งกับข้อสองใหญ่ ไอ้ทำข้อหนึ่งใหญ่อย่างเดียวก็ได้เอา ทำข้อหนึ่งใหญ่ก่อน ทำทั้งสองข้อเลยลูกทั้งหนึ่งใหญ่สองใหญ่เลย
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จสองข้อเลยหรือ เวลาตั้งก็ตั้งให้มันตรงกันใช่ไหม ก็จะได้ 0.307 บวกกับ 0.290 เพราะเราต้องเติมศูนย์ให้มันถูกไหมครับ ถ้าเราไม่เติมปุ๊บ เราจะตั้ง หลักไม่ตรงกันถูกไหมพอตั้งหลักไม่ตรงกันมันก็จะผิด7บวก0ได้เท่าไหร่ลูก7
เจ็ด
ได้ 0.597 ตอบ 0.597 เป็นเลขไทยนะจ๊ะห้องเรียนปลายทาง
ค่ะ
ตรวจเลยถูกไหม
เอถูก
ถูกไหมไม่บอลถูกไหมครับ
ไม่เอาปากกาแดงตรวจเลยใช่ไหมคะ
จ้าจ้าจ้า
ครูค่ะสไลด์ไม่ขึ้นค่ะ
ครูคะสไลด์ไม่ขึ้นค่ะ
สไลด์ไม่เลื่อนค่ะ
หนูก็พูดไปตามครูเลยหนูก็ตรวจตามครูเลยจ้ะ
สไลด์
โอเคค่ะ
0.597 ตอบต่อให้เป็นเลขไทยนะต่อไป10เราไม่มีศูนย์ใช่ไหมครับ เราก็เติมศูนย์ให้มันกี่ตัว3ตัวเราก็จะได้ 10.000 บวกกับ 8.546 เพราะนั้น สำคัญคือเราต้องตั้งหลักให้มัน ตรงกันถ้าตั้งหลักไม่ตรงกันบวกผิดแน่นอน0บวก6ได้6 0 บวก4 ได้
หกค่ะ สี
4 0 บวก5ได้5 0บวก8ได้
่ ห้า เก้า
มีตัวบวกไหม ไม่มีก็ชักลงมาชักแงกแงกลงมาเป็น
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
18.546 นะครับ 18.546 ตอบ 18.546 เป็นเลขไทย ต่อไปข้อ2
ไว้ลบแล้วก่อน
ข้อ2เติมคำตอบ 0.6 บวก 0.2 ได้เท่าไหร่จ๊ะ
0.8ค่ะ
0.8
แปดค่ะ
5.90 5.091 บวก 0.8 ได้
5.891
5.891 ไม่ต้องลบจ้ะแก้ด้วยสีแดงเลยครับ จะได้ไม่เสียเวลาครับชี้ ข้อ3 2.17 บวก 1.5 เวลาเราตั้งเราก็ต้องตั้งบวกสิครับลูก ก็ 2.17 ใช่ไหมเดี๋ยวชี้ดู แล้วก็ 1 จุดเห็นไหม จำนวนหน้าทศนิยมก็ต้องให้ตรงกันหลังทศนิยมหลังจุดก็ให้ตรงกันบวก 1.5 มันไม่มีศูนย์แล้วก็ใส่ศูนย์ให้มันอย่างนี้ก็ได้7ได้6ได้3แล้วก็ใส่จุด ก็จะได้เท่ากับ 3.67 ข้อ 4 0.799 ข้อ 5 49.96 ข้อ 6 37.585 โอเคนะ
ค่ะ
ทีนี้มาดูต่อครับ ทีนี้มาดู
ไว้
การบวกทศนิยมที่มีตัวทศ นะครับการบวกทศนิยมที่มีตัวทศ 5.9 บวก 0.6 9 บวก 6 ได้เท่าไหร่ครับลูก
9
15ค่ะ
5ค่ะ
5 ก็ใส่ 5 ทศ 1
1
5 บวก 1 ได้เท่าไหร่ครับ
กดละมือ
ได้ 5 ตัวทศ
6
1 เป็น 6
6 ค่ะ
6
ก็เหมือนกับการบวกเลขธรรมดามีตัวทศก็ทศไป ตอบ 6.5 นะครับ ต่อไป 61.64 บวกกับ 17.58 ก็ตั้งบวกให้ตรงหลัก 8 บวก 4 ได้เท่าไหร่ครับ
1
12 ใส่ 2 ทศ 1
1 ค่ะ
6 บวก 5 ได้
11ค่ะ
7 กับตัวทศ
ค่ะ
1 เป็น 12 ใส่ 2 ทศ
12
1 1 บวก 7 เป็น 8 ตัวทศ
8
8
1 เป็น 9 อย่าลืมตัวทศนะครับ
9
6 บวก 1 เป็น 7
7
7
ตอบ 79.22 หนังสือเรียนหน้า 84 อย่าลืม ถ้าจำนวนหลักไม่เท่ากันต้องทำให้เท่ากันโดยการเติม 0 สำคัญคือต้องหลักมันต้องตรงกันนะครับ จำนวนที่อยู่หน้าทศนิยมหลักก็ต้องตรงกัน หลังทศนิยมก็ต้องตรงกัน หาผลบวก ทำเฉพาะข้อหนึ่งใหญ่ครับ ทำเฉพาะข้อหนึ่งใหญ่